กับงานพี่บอยอะห่างกัน50กิโล ห่างกัน50กิโลซึ่งไม่ไกลกันนะคะอยู่ไม่ไกลกันพอดีในความโชคดีตรงนั้น พี่อาร์ตก็ หารถทีแรกจะเอารถพี่แจ็คกี้ออกมามันออกยากก็เลยได้รถน้องเต้ Xpander คันนั้นมา ได้รถน้องเต้มาพี่อาร์ตก็พาไปงานขับไปงานแล้วคือทุกคนก็แบบนั่งเบียดกันอยู่ข้างหลัง แล้วเองก็นั่งข้างหน้าแล้วทีมงานแล้วบางทีก็แบบพี่แอนครับ ไหวไหมแบบยังไงพี่ให้ผมไปรับไหมพี่ก๊อฟก็แบบแอนให้พี่ไปรับไหมทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนแบบไม่เป็นไรใจเย็นพี่ใจเย็นแอนทำแบบ แล้วพี่บอยก็แบบตัวเองอย่าโพสนะอย่าแบบ เต็งไหวไหมคือแบบ โอเคใช่ไหมคือเราต้องทำงานก่อนนะครับเราต้องทำงานก่อนนะครับอะไรเงี้ย ก็ <coughs> โอเคพี่แอนโอเคแอนเข้าใจ แต่ในความรู้สึกของเราอะเราก็แบบ เหมือนถ้าต่อให้ไม่อยากร้องไห้มันก็น้ำตามันจะไหลออกมาอยู่แล้วอะ ทีนี้พอ เหมือนไปที่ร้าน ทุกคนก็รอแบบเฝ้ารอดูว่ารถตู้จะเข้ามาเมื่อไหร่แต่มันไม่มีรถตู้ไงก็คือมันก็มีแค่รถเล็กที่จะเข้าไป ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ แต่นักดนตรีวันนั้นก็ พี่แอน ไหวไหมครับ <laughs> คือแบบคือเขาก็ห่อเหี่ยวแทนเราแต่เราก็พยายามที่จะ entertain คือทุกคนก็เมาหมดแล้ว ขึ้นเวทีประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง วันนั้นจำได้ ห้าทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่ม แอนรู้สึกสงสารทีมงานรู้สึกสงสารแดนเซอร์รู้สึกสงสาร ทุกคน เขาสู้กับเราอะเรารู้สึกว่าเรารู้ว่าเราสู้แต่เขาสู้กับเราอะ เราขอบคุณเขามากขอบคุณจริงๆจนมาถึงหลังเวที ก็ แอนก็รีบเดินไป แต่ใจสั่นใจเต้นมากตึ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 กอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราก็ ไม่อยากมองหน้าพี่บอยอ่ะคือรู้เลยว่าถ้ามองหน้าพี่บอยปุ๊บคือจะหลุดเราก็จะร้องไห้อะไรเงี้ย คือจะหลุดแล้วก็จะร้องไห้คือมันไม่ไหวแล้ว แล้วแอนก็แบบไม่มองแอนก็เดินเข้าไปในเต็นท์แอนก็แต่งตัว ก็ไม่รู้ว่าจะสีหน้าเนี่ยเวลาที่คนมาถ่ายคลิปเนี่ยซึ่งวันนั้นเราก็รู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเราจะแสดงออกเราจะเก็บอาการได้ไหม เพราะแอนเป็นคนที่เก็บอาการไม่ค่อยได้แอนจะออกมาทางหน้าสีหน้าแอนมันจะออก ทีนี้พอปุ๊บ พอหลังจากนั้นมา ก็มีคนเข้ามาถามซอเป็นยังไงยิ่งมีคนเข้ามาถามมันยิ่งแบบ ยิ่งอยากหายเนาะ ก็แอนก็แต่งตัวเสร็จ พี่บอยก็เดินมาแล้วก็มากอดนะคะ คือ มันไม่ต้องพูดเยอะอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยยังจำความรู้สึกนั้นได้เลยพูดแล้วจะร้องไห้ คือมันเป็นอะไรที่ ที่ตกใจที่เสียขวัญที่ทุกอย่างแต่เราแบบเก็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 บความรู้สึกเราตลอด แล้วพี่เดินเข้ามาคือแบบว่า โอเค ต่อไปมันจะมีแต่สิ่งดีๆนะอะไรเงี้ยก็เก็บความรู้สึกตรงนั้นขึ้นเวที จนวันนั้นก็ได้ร้องเพลงนะหลายๆเพลงมันก็ ความรู้สึกมันบอกว่าถึกอ่ะมันเป็นอะไรที่เราต้องการกำลังใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า